ท่านประธานครับ ผมวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ที่ท่านประธานบอกว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้ หมายถึงฝั่งรัฐบาลกับฝั่งฝ่ายค้านปกติจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ด้วยปรากฏการณ์วันนี้ผิดปกติครับ พรรคหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านกำลังเอาพรรคฝ่ายค้านไปสนับสนุนพรรครัฐบาล แล้วถามว่าแล้วพวกผมจะอยู่ฝั่งไหน
เอาอย่างนี้ท่าน
ท่านจะตัดสินอย่างนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะดำเนินการอย่างนั้น
ท่านท่านวรวัฒน์ก็ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตขอขออนุญาตท่านวรวัฒน์คืออย่างนี้
ต้องสละสิทธิ
เอ่อถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ตามผมผมอาจจะสรุปเร็วไปผมเอาผมเอาผมเนี่ยเป็นเป็นจุดกึ่งกลางกันแล้วกันว่าซ้ายซ้ายมือผมเนี่ยก็เป็นอีกซีกนี้ ขวามือผมก็อีกซีกหนึ่งผมว่าเรื่องนี้มันน่าจะคุยกันได้นะครับเพื่อให้การเดินดำเนินการในการประชุมเนี่ยมันเกิดความราบรื่นแล้วก็เกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่าย นะครับผมผมผมก็ขออภัยถ้าหากว่าผมผมไปแบ่งค่ายอย่างนั้นเนี่ยผมก็ถือว่าผมเอาซีกฝั่งขวาซ้ายมือผมขวามือผมกันแล้วกันนะครับเชิญท่านต่อฮะ
ครับขอขอให้ท่านประธานดูความเหมาะสมนะฮะท่านประธานไม่อาจจะแบ่งได้ว่าซีกฝ่ายค้านหรือซีกฝ่ายรัฐบาลเพราะตอนนี้หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านกับผู้ที่เป็นรัฐบาลไปผสมกัน ถ้าหากจะดำเนินการอย่างนั้นเนี่ยนะครับจะต้องลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านและลาออกจากเป็นฝ่ายค้านด้วยซึ่ง ผมคิดว่าตอนนี้ เริ่มมีปัญหาประเด็นข้อกฎหมายแล้วนะครับว่าฝ่ายค้านกับผู้ที่เป็นฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไปรวมกัน นะครับ ซึ่งเป็นความผิดปกติมากของสภาและผมเชื่อว่าประเด็นนี้ขัดต่อกฎหมายด้วยแต่ว่าในประเด็นนี้ผมยังไม่อภิปรายตอนนี้นะครับแต่เดี๋ยวจะขออภิปรายด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องนำเรียนท่านประธานครับขอท่านประธานใช้ดุลยพินิจในการพิจารณาว่าผู้ที่จะสนับสนุนกับไม่สนับสนุนนะครับมันจะเกิดความเป็นธรรมมากขึ้นนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณมาก